ต่อมาเรามาดูเรื่อง เวลาฟาร์มของเราก่อนนะ เอาเวลาฟาร์มของเราก่อนเลย มันจะมีให้วันละ360 นาที ซึ่งเวลาฟาร์มอ่ะแนะนำให้กดคูณ6อ่ะกดคูณ6ก็คือจะเป็นรูปตัว R นี่ตัวนี้ เราเอาผสมให้มันเป็นตัวนี้6เพราะว่ามันจะทำให้เวลาลดไว เราจะไม่ต้องเสียเวลาจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อได้ เพราะว่าจะกดหรือไม่กดอ่ะมันได้ EXP เท่ากัน มันเหมือนประมาณแค่ว่าเรามันเร่งเวลาให้มันหมุนไวขึ้นเฉยๆเวลา ส่วนเวลาฟาร์ม อัตราดอกคูณ6เท่าเนี่ย มันได้จากตรงไหนนี่เลยมันได้จากการที่ว่าเราทำอีเวนต์ เก็บให้ครบ100แต้ม แล้วก็มาเปิดกล่องพวกมัน แล้วมันได้แมวด้วยนะตรงนี้มันได้แมวด้วย ต้องทำนะทุกวัน ก็จะได้เวลา ฟาร์ม ของ ในส่วนตรงนี้มา อันนี้มันจะไม่ดีนะมันจะแบบ บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะไม่มีเรียเนี่ยจนกว่าเราจะใช้จนหมด เวลาเราจะใช้ตัวนี้เราก็คิดเอาว่าเราจะไปบอทตัวไหนหาการ์ดตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาเปิดตรงนี้ อันนี้คือ เรื่อง เวลา บอทนะเวลาบอทกับเวลาฟาร์ม แยกกัน2อัน ถ้าเกิดเราเปิดตัวฟาร์ม เราจะไม่ได้ EXP แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัวบอท มันได้ EXP ด้วยได้ของด้วยจนกว่าเวลาจะหมดแต่ถ้าเกิดเวลาหมดเมื่อไหร่ ของไม่ได้ EXP ไม่ได้แล้วเราทำได้แค่ว่าเปิดฟาร์มเท่านั้น ประมาณนี้